สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาจะเจอกับทางช่องคนเกษตรจชตนะครับ วันนี้ก็เข้ามาตัดหญ้านะครับ ใต้ ใต้โคนต้นนะครับ ตัดหญ้าใต้โคนต้น เพราะว่าวันก่อนได้ตัดระหว่างร่องไปแล้วนะครับ ระหว่างร่องนี้ใช้รถนะครับ พอใต้โคนต้นก็ ใช้เครื่องสะพายหลังนะครับ พามาอัปเดตครับ ทุเรียนมูซันคิงนะครับ ทุเรียนกระแสที่ ขาลง หลายคนบอกว่าขาลง หลายคนบอกว่า อย่าปลูกเลย ปลูกมันทำไม โค่นไปเลย ทิ้งไปเลย ตัดไปเลย เปลี่ยนยอดไปเลยนะครับ ลูกก็เล็ก น้ำหนักก็ไม่ดี ผลผลิตต่อต้นก็น้อยนะครับ ดูแลก็ยาก ให้ลูกก็ยาก <laughs> ใบก็ไหล ปัญหาสารพัดกับทุเรียนมูซันคิงนะครับ ก็อย่าท้อเป็นกำลังใจนะครับ ผมเองนะครับ แปลงนี้คือเป็นแปลงแรกเลยนะครับ ที่ผมปลูก ก็เป็นการปลูกระยะชิดนะครับ เป็นการปลูกระยะชิด ก็เอาไม้ท่านได้ดูว่า เอ่อ การดูแลทุเรียนนะครับ แต่ละสายพันธุ์นะครับ เราต้องเข้าใจนะครับ หรือที่หลายคนบอกว่าแล้วคุณได้ ศึกษาหรือหาที่ปรึกษานะครับ หรือศึกษาด้วยตนเองนะครับ สิ่งสำคัญสิ่งสำคัญนะครับ มันอยู่ที่เรานะครับ อยู่ที่เราว่าเรา ทำสิ่งนี้แล้วมีความสุขหรือไม่ กำลังเข้าใจหรือว่ากำลัง ไม่เข้าใจ ทำแล้วมันดีขึ้นหรือ แย่ลงนะครับ แต่สำหรับผมนะครับ ดูแล้วสบายใจนะครับ ทุเรียนมูซังคิงแปลงนี้สวยมากนะครับ ไม่คิดนะครับ ไม่คิดที่จะตัดทิ้งโค่นทิ้ง แล้วก็แปลงนี้ไม่คิดที่จะเปลี่ยนยอดนะครับ เป็นแปลงแรกของผมสี่ปีสี่เดือนนะครับ ผมลองใช้ แปดยี่สิบสี่ปีนี้นะครับ ลองใส่ต้นที่สมบูรณ์ไปห้าสิบห้าต้นนะครับ แล้วก็คุมน้ำนะครับ คุมเดือนหนึ่งเลยครับน้ำ โอ้ต้นนี้โทรมไปเลยนะครับ ดอกก็ยังไม่มานะครับ แสดงว่าเขาเป็นทุเรียนที่ จะต้อง อาศัย ระยะเวลา นะครับ ต้องอาศัยระยะเวลาที่ อายุต้นที่ที่สมบูรณ์มากกว่านี้นะครับ อายุเยอะมากกว่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ปลูกอยู่นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ นี่เป็นทุเรียนระยะชิดนะครับ แล้วก็กิ่งผมก็ไม่ได้มาแต่งนะครับ พอปล่อย คุมน้ำ นะครับ ไม่ให้น้ำ ปล่อยต้นโทรม เอ่อดอกก็ไม่มานะครับ ก็เลยไม่ไม่ได้มา ตัดแต่งใดๆเลยนะครับ เนี่ยกิ่งพวกนี้กิ่งซ้อนพวกนี้ก็ก็ก็ตัดนะครับ ก็ตัด ตอนที่มันเล็กๆนะครับ ผมจำเป็นต้องไว้นะครับจำเป็นต้องไว้กิ่งพวกนี้ นะครับ เพราะว่า ต้นมันนี่กิ่งน้อยใบน้อยนะครับ เราก็ต้องไว้นะครับ ไม่ไว้ไม่ได้ ถ้าไม่ไว้นี่ต้น ต้นจะไม่มีลงครัวนะครับ ต้นจะไม่มีลงครัว นี่ต้นบลมบลมทั้งนั้นเลยนะครับ ต้นใหญ่ต้นสวย นะครับ ต้นนี้สวย คือสวยสวยมากนะครับ คือโค่นไม่ลง <laughs> แล้วไม่รู้จะไปโค่นทำไมนะครับ เอ่อแล้วก็ราคาดีด้วย แล้วก็เป็นทุเรียนพรีเมียมที่ ที่เป็นที่ต้องการนะครับ แล้วก็เราไม่ต้องทำตลาดเลยนะครับ มาเลเซียก็ทำตลาดให้เป็นที่โด่งดังนะครับ แล้วก็การจัดการเนี่ยมันอยู่ที่เราแล้วล่ะครับ การจัดการนี้ จะต้องศึกษาเพิ่มเติมนะครับ หาความรู้เพิ่มเติม ไม่ต้องรีบนะครับ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบทำไม่บางคนบอกว่า จะทำสารแล้วนะครับ จะทำสารแล้วไม่ไหวแล้ว แบบนี้ เสียเวลาเสียโอกาสนะครับ การที่เรารีบเร่งเกินไปนะครับ ต้นไม่สมบูรณ์ ต้น เนื้อไม้ยังอ่อนอยู่นะครับ คือทำได้ครับทุเรียนทำสารทำได้ ผมก็คิดอยู่หลายครั้ง แต่ นะครับ ถ้าให้ดีทุเรียนจะต้อง มีอายุเจ็ดปีขึ้นไปนะครับ ผมว่ามันมันมันถึงจะ เอ่อ ต้นนะครับจะจะดีไม่โทรมนะครับ เพราะนั้น อ่าใช่ว่าทำไม่ได้นะครับ แต่บางคนเขารีบนะครับเขารีบ เขารีบเขาบอกว่าธุรกิจก็คือธุรกิจ <laughs> อย่างผมไม่ทำสบายนะครับทำสบาย ก็อยากจะไว้เชื่อลูกเชื่อหลานนะครับ อยากจะไว้ทุเรียนเนี่ยว่าให้ลูกให้หลานนะครับ ไม่อยากจะ ตัดสินใจ รีบด่วนนะครับ ไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องรีบด่วน ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ปีหน้าจะเข้า ห้าปี ห้าปี ถ้าครบรอบมันก็ห้าปีสี่เดือนนะครับ เพราะว่ารอบนี้ที่ผม ใส่แปดยี่สี่ยี่สี่ไปก็เอ่ออายุได้สี่ปีสี่เดือนนะครับ รอบหน้า ช่วงที่ จะทดลองแปดยี่สี่สี่นะครับ แล้วก็จะสะสมอาหารให้ให้มากกว่าเดิมนะครับ ก็ลองดูว่าดอกจะมาหรือไม่นะครับ แต่เท่าที่คุยกับ น้องๆในพื้นที่นะครับที่เขามีมูซังคิงเขาบอกพอห้าปีนะครับมันจะมาเลย ดอกจะมาเองนะครับก็ก็กำลังใจก็ดีขึ้นนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ด้วยนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของต้นด้วย สำหรับของผมนี่อยู่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลานะครับมีน้องมาเยี่ยมแปลงวันก่อนเขาบอกของเขานี่ห้าปี ปลูกก่อนผมหนึ่งปีดอกมาเองนะครับไม่ได้ทำสารใดๆทั้งสิ้นนะครับ อันนี้แหละครับผมชอบนะครับผมชอบเพราะว่าการที่เรา ให้ต้นไม้เขา ดอกมาเองนะครับ ก็แสดงว่าเขามาตามกำลังของต้นกิ่งไหนเขาไม่พร้อมดอกก็ไม่มากิ่งไหนพร้อมดอกก็มานะครับเพราะนั้นเราไม่ได้บังคับให้ออกดอกแล้วเรามาต้องมาอัดนู่นอัดนี่นะครับ แล้วก็ถ้าเราอัดไม่ดี ต้นโทรมต้นตาย เสียใจภายหลังนะครับ ก็ใครที่ ปลูกทุเรียนมูซันคิงนะครับ ก็ศึกษาความรู้กันไปเรื่อยๆ นะครับก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้นะครับใครมีข้อแนะนำดีๆ นะครับก็แนะนำมาได้นะครับ สำหรับท่านที่ อยากจะเปลี่ยนนะครับอยากจะเปลี่ยนก็ไม่ต้องโค่นนะครับ ใครที่เสียบข้างไม่เป็นนะครับใครที่เสียบข้างไม่เป็นก็ ก็ทาบนะครับก็ทาบใช้วิธีการซื้อต้นพันธุ์ที่ท่านอยากจะเปลี่ยน นะครับมาทาบนี่จะโค่นได้ยังไงต้นสวยๆแบบนี้ จะโค่นได้ยังไง <laughs> นะครับ โค่นไม่ลงนะครับเปลี่ยนก็ไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องไปทำตลาดแล้วนะครับเพียงแต่เราศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม นะครับนี่อย่างเช้านะครับที่จริงนี่ใบเขียวครับแต่ว่า โดนแสงแดดนะครับโดนแสงแดดจ้าตอนเช้า ฝั่งนี้ไม่จ้าครับนี่ใบจะเขียวแบบนี้ครับทั้งสองฝั่งนะครับ ใบจะเขียวเหมือนกันนะ ก็ เอาเป็นว่า ต้องรอต้องใจเย็นใครที่ทำมูซันคิงนะครับ ใครที่ทำมูซันคิงต้องใจเย็นๆนะครับอยากจะมีทุเรียน พรีเมียมต้องใจเย็นนะครับ การันตีได้เลยนะครับว่า ผลผลิตนะครับ ไม่ด้อยไปกว่าสายพันธุ์อื่นนะครับต่อ ต่อต้นต่อไร่นะ ตามที่ผมได้ศึกษามานะครับ ต่อต้นต่อไร่ ไม่ไม่ด้อยเพราะเราไว้ได้มาก และราคาก็ดี ราคาก็สูง แต่เราต้องศึกษาหาความรู้ในเรื่องราวของการ จัดการนะครับไว้ผลผลิตยังไงให้มีคุณภาพดูแลให้น้ำให้ปุ๋ยแบบไหนสูตรไหนนะครับ ควบคุมอุณหภูมิในแปลงแบบไหน นะประมาณนี้ นะครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านครับก็เดี๋ยว ผมก็จะนำเสนอเรื่อยๆนะครับปีนี้ผ่านก่อนนะครับ <laughs> <laughs> ไม่ใช่ว่าได้ลูกผ่านนะครับ ปีนี้ยังไม่ได้ลูกนะครับ ผ่านก่อน ค่อยค่อยว่ากันปีหน้า คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ